วันนี้นะครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีเปิดตัวนมลดน้ำหนัก FIT S ในฐานะแขกมารีวิวผลิตภัณฑ์ พื้นที่ในพิธีกรวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก และแสดงความว่าเป็นแบรนด์ทุ่มเทความพยายามทุ่มเทในพิธีกรเปิดตัววันนี้ทุกอย่างได้รับการจัดเตรียมอย่างประณีตและระบบฉันไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับผลิตภัณฑ์ FIT S อีกต่อไปนี่คือผลิตภัณฑ์ลดราคาบุกเบิกทำให้ผลลัพธ์แบบคู่ขนานโภชนาการคุณภาพสูงในขณะเดียวกันที่ช่วยลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักด้วยไม่กี่เดือนที่ผ่านมาฉันมีน้ำหนักถึง หกสิบห้า กิโลกรัมและร่างกายของฉันหนักมากด้วยธรรมชาติของงานออฟฟิศฉันต้องนั่งทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงและเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ต้องดูแลครอบครัวเลยไม่มีเวลาออกกำลังกายและการควบคุมอาหารตามสมควรเนื่องจากขาดอากาศขาดการออกกำลังกายน้ำหนักของฉันจึงเพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้จุดไคลแม็กซ์คือคำตอบฉันพบแพทย์และแพทย์บอกว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงผิดปกติทำให้ฉันเสี่ยงต่อโรคเบาหวานทำให้ฉันล้มลงอย่างสิ้นเชิงเพราะสุขภาพไม่ดีอยากหาวิธีลดน้ำหนักฉันปลอดภัยด้วยและฉันโชคดีมากที่แบรนด์ส่งมาให้สัมผัสประสบการณ์ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก สอง เดือนก่อนเปิดตัวหลังจากได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้มา สอง เดือนรู้สึกพึงพอใจมากหลังจากใช้สัปดาห์แรกพบว่าร่างกายสุขภาพดีไขมันในท้องและศีรษะยุบลงใช้ต่ออีก สาม สัปดาห์น้ำหนักลดลงไป ห้า กิโลร่างกายเบาขึ้นทำกิจการง่ายขึ้นและฉันยังคงใช้ FIT S อยู่จนถึงทุกวันนี้จริงๆฉันเพิ่งไปหาหมอเมื่อวานนี้หมอบอกว่าดัชนีคอเลสเตอรอลของฉันกลับมาเป็นปกติแล้วฉันดีใจมากที่ได้เคยเห็นผลิตภัณฑ์นี้ช่วยให้ฉันหุ่นเพรียวบางเหมือนตอนนี้และยังทำให้สุขภาพของฉันดีขึ้นด้วยเลยแนะนำว่าใครที่กำลังมองหาวิธีลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีควรใช้ผลิตภัณฑ์ลดนมลดน้ำหนักจากแบรนด์ FIT S ครับ